สวัสดีครับ บ้านนาอีสานยุคใหม่สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมเนาะ มื้อนี้พา เอฟ ซี ทุกท่านออกมาเลาะ หาปักเบ็ดครับผม นี่แหละไม้ด้านหลังนี่ครับผม มื้อนี้ฝนตกแห้งพึ่งแล้วนะครับผมนี่เบ็ดน้อยๆครับ ประมาณสามสิบหลังครับยี่สิบกว่าหลังเบ็ดหมากเบอร์สิบเอ็ดครับผม มากับเหยื่อหวกเด้อครับเด้อ นี่แหละไม้ด้านหน้านี่ครับผมใส่ลงไปนี่แหละ หน้าสองไห้นี่นะครับผมเนาะ หมันหรือบ่หมันยังไงก็ จังไปรุ่นไปเบิ่งกันเด้อครับผม บ่หมันก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศมาเล่นทุ่งเล่นหน้าน้ำกันนะครับ ไปครับผม เสียบเหยื่อน้ำกันครับผมมันสิมืดสิค่ำนี่ก็ หาโมงครึ่งสิหกโมงแล้วครับผม ผมไปอยู่หน้าไม้บ้านขมินคือเก่าแหละครับผม นี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมไป เพื่อ ฮะ ล่างสี อาทิตย์วิธีเสียบเหยื่อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำจากหลัง นี่นะครับเด้อ เสียบกกหางนี่ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ไปย้อนครับผม จวบ โทษเถอะเอามึงกันน่ะล่ำมึงกัน ไปครับผม เดี๋ยวผมไล่เสียบเบ็ดไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามเลยครับผมไป เดี๋ยวเวลายามเบ็ดแล้วครับผม ไป ไปลุ้นกันครับไปลุ้นกัน เป็นจังใดหมานหรือบ่หมาน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะสองทุ่มแล้วครับผมประมาณทุ่มสี่สิบนะครับ ปลากินเป็ดให้เฮาจักตัวบ่ หลานมาหาอยู่หากินเด้อสี่เจ้าทางเป็นยังไง อยู่ให้ร้านมันหมาน มองไปคือจังนิ่งเลยล่ะครับผม เหยื่อบ่หล่อนเลย หลังนี้หล่อน ลุ้นชมไปน้ำกันยาวๆเลยกันแล้วกันครับ บ่มานก็ถือว่ามารับชมบรรยากาศน้ำกันนะครับผม เตรียมจักโจอีหลีบ่ หมายงามๆน้ำขึ้นมาใหม่ๆเลย ฝนตกเพิ่งหยุดไปบางหัวค่ำ ตกแห้งแห้ง โอ้ยโอ้ มีอยู่ด้วยครับมีตัวอยู่ เก็บไว้ก่อน เพื่อกินรอบดึก อึ๊บ หล่อน เงียบกริบ อืม อืม ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับผม บ่หมานครับผมโอ้ผิดคาดผิดคาดครับ คาดการไว้ว่าหมานี่นี่ สิเดือดนะครับผมเนาะ ฟังจาก เสียงปลา ไล่สวบปลาน้อยครับ บัดมายามบ่เห็นปลาจักหลังเลยครับจักโตเลย ปลากินเหยื่อหยังนอ เหยื่อปูบ่ เหยื่อหวกบ่กินนะครับผม อืมเอา ก็เป็นอย่างนะครับผมเนาะเดี๋ยว จะมาลุ้นกันอีกจักรอบนึงครับผมน่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นละ รอบเด็กนี่ผมบ่ได้ยามเด้อครับเด้อ อ่าเพราะว่ามื้ออื่นเช้าผมต้อง มาลงเรือตะเช้าครับผมตะเด็กตะตีสามเนาะ ลงเรือมาหว่านแหครับ เดี๋ยวจังสิพา เอฟ ซี มา ยามเบ็ดคือเก่าล่ะครับผมไป เข้าบ้านกันครับผม ครับผม สวัสดีมื้อเช้าครับผมพาทุกท่านออกมา ยามเบ็ดค้ำกันครับผมยามเบ็ดน้ำกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าสี่สิบนะครับผมเนาะ มาเลาะเบิ่งเบ็ดเฮาน้ำกัน เบ็ดเหยื่อหวกครับผมใส่เบ็ดเมื่อวาน ว่าสิเป็นจังใดสิมาหรือบ่มา เมื่อคืนนี่บ่ได้จักตัวเลยครับเมื่อคืน ผมออกมา มาหว่านแหน้ำครับผมมาแต่ตีตีสาม มานำกันสี่สามคนนะครับผมเนาะคุณ นี่ทางป่าคุณ ทีมงานกำลังสิตึกเหียอยู่ครับ ไป เข้าไปรุ่นเบ็ดกันดีกว่าครับผม สิเป็นจังใดเสาร์นี้สิมานบ่ มีมีลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกให้หลานมันมาน หลังเรียกอยู่นี่เงียบ ที่สอง โอ้ บ่มันจั่งใดก็บ่ว่ากันนะครับผมเนาะ มาหาอยู่หากินครับ ได้บ่ได้ก็บอกบ่ถูกคือกัน ประมาณนี้ลูกในร้านนะบ่ ร้านปลาไปอยู่ไปกินได้เป็นยัง ยังนิ่งยังเงียบคักแต่ เออ เป็นตะกินดีดี บ่มีปลา ดุกก็บ่เห็น ครับผม เอ้ย ถึกตัวแรกครับผมเนี่ย เรียบร้อยเลยจักมันยังกัดหางเพิ่นเนี่ยพุ่น ตัวงามอยู่ใส่ปนเลยเนาะ บ่เหลือ เอ้า เอาเป็นหยังครับผมเอาไปตากแดดกันแล้วกันเนาะ ถือว่า เป็นแต้มแรกครับผม ยังดีใครก็บ่ได้หยังครับผมเก็บครับ เป็นแบบนี้แหละครับผมหาอยู่หากินเนาะ มือหมานมือบ่หมานครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มครับผมเพิ่งเริ่ม นี่ก็เป็นคลิปที่สองที่ผม หาปักเบ็ดนะครับ บ่เป็นหยังครับผม เราจะไปมาลุ้นกันไหมนะครับผม อี พี ต่อไปเนาะ เราสิไปหาอยู่หากิน ไม้ใดครับผม จังมาลุ้นกันครับผม ลองเบิ่งหาไม้ดีๆเด็ดๆใส่กัน ไปครับผมสำหรับมื้อนี้ขอ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปซ้ำนี้ก่อนนะครับโอ้เดี๋ยว พาทุกท่านไปเบิ่งป่า ป่าที่ว่านแหก่อนนะครับผม ป่ามาลงว่านแหเมื่อเช้านี่มา มาเบิ่งมาเบิ่ง พาทุกท่านมาเบิ่งเป็นป่า ขาวสอยครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเต็มถังเลย ถังบ่น้อยนะครับผมนี่ ถังนี้ประมาณ เอฟ ซี กับเบิ่งเอาครับผมพิจารณาเอาคิดว่าจักลิตรครับนี่ เกือบเต็มถังครับกับอีกมีอีกอยู่ ถังหนึ่งอยู่ อยู่บนเรือนะครับผม บ่คันเดียวขึ้นมาครับผม เพิ่นวานแหอยู่พุ่น ผมขึ้นมายามเบ็ดก่อนครับผมก็เลย ให้เพิ่นลงไปตึกต่อ เอา ไปครับผมพบพ้อกันใหม่ อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ